สวัสดีค่ะ วันนี้ส้มโอก็มาเที่ยวฟาร์ม ฟาร์มแกะนะคะ ฟาร์มที่แม่น้องมารับซื้อปุ๋ยตลอดนะคะ เนี่ยค่ะเพิ่งเห็นค่ะ อู้ยแกะ โอ้โหผูค่ะมีแต่ตัวใหญ่ๆค่ะ ผู้ผู้ ดูดิคะอู้ยไม่เคยเห็นค่ะตั้งแต่ส้มมาก็ไม่เคยเห็นนะคะ นี่ดูดิ ดูดู อุ้ยแต่ตัวใหญ่ๆค่ะ ได้แต่สีนี้บ่ใหญ่ โอ้ยมีแต่สีขาวสีขาวสีนี่เนาะ
สวัสดีค่ะ
โอ้พันอะไรนะคะ
พันบอ
พันบออีนุชของมึงพันอะไรวะ
ก็พันบอนี่แหละ
โอ้โห
นี่ไงผู้ชายกูพามึงมาหาเนี่ย ผู้ชาย
ผู้ชายอ๋อน่ากลัวเถอะวะ
มันไม่น่ากลัวหรอกนะ มันไม่น่ากลัว
เขาแยกเป็นตัวเหรอ อีนี่ก็สร้างภาพค่ะ
ตัวนี้ มันน่าจะเป็นตัวโลมา สร้างภาพทำไมนี่พ่อพันธุ์
พ่อพันธุ์เลยเหรอเฮ้ยมันแสดงมันตัวใหญ่
เออที่ที่ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อัน มีแต่ข้าวโพดในวันนี้นะ โอเคได้อยู่
ถั่วยังไม่มาส่ง
ได้
บูแต่
ผิวถั่วไม่เปลือง
เอาเจ้าคือเจ้าคือแยกนั่นนี่จ้า
อันนี้ตัวผู้ทั้งหมด
อันนี้ตัวผู้อันนั้นตัวแม่
ตัวแม่แล้วก็มี
โอ้ อ่าตรงแรงตรงแรงนะคะนู่นนี่นูนูนู <laughs> อ่ะมันไม่ปีนน้องแบบนี้น่ะ
มันก็ยังมา
อ่ะนู่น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  อ่ะหู
คนมีพลังคนมีพลัง ต้นเสาอันใช้ไว้
อืม นี่ค่ะฟาร์ม มุกดาหารฟาร์มแพะค่ะ
มีลูกน้อยอุ้มลงมาอีก
เว้ย นี่ค่ะแกปลูกผักด้วยนะคะ โอ้ผักกาดอันนี้ค่ะ นู่นค่ะผักกาดดอกผักสลัดก็มีค่ะแล้วปลูกน้ำเด้นี่ มุกดาหารฟาร์มแพะอุ้ย นี่ค่ะ เออเนาะอยู่สองตายายเลี้ยง
มีแพะป่วยเหมือนกัน ลิต้าน่ะป่วยอยู่
อืม
แพะขาว
โอ้ ฮานุดหลังเฮือนเขาก็เอ็ดนั่นนี่เนาะเอ็ดคอกนี่นะเอาแพะเอามาดิน ตัวยังเราเอ็ดคลิปคลิปการเกษตร โอ้ยได้แต่สีนั่นนี่เนาะ โอ้เนี่ยค่ะก็พา
เป็นมาแม่หมาแม่แมว
พาแม่ชมพู่มาเอาอาหารแพะค่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ดูดิค่ะ